เขาไปเฮ็ดงานเขาใหญ่
เออ ที่สิได้เขาใหญ่
เขาใหญ่อยู่คนละ
กินยามันอยู่แล้วเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง แม่ประพรไปหยัง
กินแล้ว เดี๋ยวกินก้อนนู้นละ
เอาข้าวคำหน่อยลงจักหน่อย โอ้ย ตื่นขึ้นนอนจักหยังเป็นหยัง พี่น้อง อิ่มจ้ะ
อิ่มแล้ว ตั้งแล้ว กินได้เลย
ไข่ยังแสบเพดานอยู่ แม่โซนอิ่มน่ะ ตีเอ้ย มาเด้อตี
กูเห็นลวดน้อยๆ วางอยู่หั่น แม่นไผเอามาใส่
ใกล้เฮ็ดหยัง
กูเป็นมามัด
หืม
ลาบงัวบ่ต้องเจียมเด้อ ก็แบ่งไปแล้ว ข่อย
ไปอยู่แล้วไปอยู่ไป สิเอามามัดหัวจังคักใส่
คุยบ่ได้ละ พวกเจ้าเบิ่ง เอฟซีซื้อมาฝากมื้อวานนี่ค่ะ ชุดหนึ่ง โอ้ย ขอโทษขออภัยผู้บ่กินเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผักกะเดา ยอดมัน ลวกยอดผักกะเดา คุยรสค่ะ
ไปเอาไปใส่ละ
แม่นหยัง
อันลวดน้อยๆ อยู่คุยมา
ข่อยละเมียน เดี๋ยวข่อยหาให้ บ่ต้องนั่นดอก เดี๋ยวข่อยสิไปซื้อให้
จะมามัดจังได๋
ว่าสิเว้าเรื่องยายละตีสู่ฟังมื้อนี้ มื้อนี้ก็เกินเวลาแล้ว สายลาวนั่งอยู่นำ ลาวสิไปประชุม อสม. ใหญ่ อสม. ก็งานหลายหลาย ตัวนี้เลียด ผักกะเดาขม
ขมคักแต่ว่าก็แซ่บ
ผู้อื่นกินบ่ได้ มีแต่ข้อยกินได้
โอ้ย กินผู้เดียวเลยนะ
แมง แมง
กินสองยอด
เจ้ากินฮอดสองยอดปานนั้นติแม่ พี่น้อง
กินห้ายอด
ก็เจ็บปาก เจ็บเพดาน
เจ็บโดนแท้ ลวกแห้งเนาะ
แซ่บค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เด้อ ผู้บ่กินดิบ อีพ่ออีแม่พากินมาแต่ใด เป็นตาหน่ายอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง คุยใส่ลูกโดด